ชาณุสโสณีพราหมณ์ การให้ทาน และผลของการให้ทาน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบหก อังคุตตรนิกายทัสสกะ เอกาทัสสกนิบาต ครั้งนั้นแหล ชาณุสโสณีพราหมณ์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ท่านโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้า ได้นามว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่า ทานนี้ ต้องสำเร็จแก่ญาติ สาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้ว จงบริโภคทานนี้ ท่านโคดมผู้เจริญ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติ สาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือญาติสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ย่อมได้บริโภคทานนั้นหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ทานนั้น ย่อมสำเร็จในฐานะแล ย่อมไม่สำเร็จ ในอฐานะ พราหมณ์ทูลถามว่า ท่านโคดมผู้เจริญ ฐานะเป็นไฉน อฐานะเป็นไฉน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง เป็นผู้ฆ่าสัตว์ สอง ลักทรัพย์ สาม ประพฤติผิดในกาม สี่ พูดเท็จ ห้า ผู้ส่อเสียด หก พูดคำหยาบ เจ็ด พูดเพ้อเจ้อ แปด อยากได้ของผู้อื่น เก้า มีจิตปองร้าย สิบ มีความเห็นผิด อกุศลกรรมบทสิบ บุคคลนั้น เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงนรก เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพ อยู่ในนรกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้น ด้วยอาหารของสัตว์นรก ดูก่อนพราหมณ์ ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไป สำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล เป็นอฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ อกุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นผิด บุคคลนั้น เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน นั้นย่อมตั้งอยู่ ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน นั้นด้วยอาหาร ของสัตว์ผู้เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่เข้าไป สำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล เป็นอาฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดเท็จ จากการพูดส่อเสียด จากการพูดคำหยาบ จากการพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตไม่ปองร้าย มีความเห็นชอบ ในกุศลกรรมบทสิบ บุคคลนั้น เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย ของพวกมนุษย์ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในโลกมนุษย์นั้น ย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์นั้น ด้วยอาหารของมนุษย์ ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะ อันเป็นที่ไม่เข้าไป สำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอาฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ กุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นชอบ บุคคลนั้น เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพ อยู่ในเทวโลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเทวโลกนั้น ด้วยอาหารของเทวดา ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะ ที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอาฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพ อยู่ในเปรตวิสัยนั้น เป็นผู้ฆ่าสัตว์ อกุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย ด้วยอาหารของสัตว์ ผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือว่ามิตรอมาตย์ หรือญาสาโลหิตของเขา ย่อมเพิ่มให้ซึ่ง ปฏิทานามัย จากโลกมนุษย์นี้ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพ อยู่ในเปรตวิสัยนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้น ด้วยปฏิทานามัยนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ฐานะอันเป็นที่เข้าไป สำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล เป็นฐานะ พราหมณ์ทูลถามว่า ท่านโคดมผู้เจริญ ถ้าญาสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ไม่เข้าถึงฐานะนั้น ใครเล่า จะบริโภคทานนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ญาสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้ว แม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ที่เข้าถึงฐานะนั้น มีอยู่ ญาสาโลหิตเหล่านั้น ย่อมบริโภคทานนั้น พราหมณ์ทูลถามว่า ท่านโคดมผู้เจริญ ถ้าญาสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ไม่เข้าถึงฐานะนั้น และญาสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้ว แม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้น ใครเล่า จะบริโภคทานนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ฐานะที่จะพึงว่าง จากญาสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยการช้านานเช่นนี้ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ อีกประการหนึ่ง แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล จะมีญาติเราอยู่ภพนั้น เป็นผู้รับผลแห่งทาน ทานที่ให้ จะไม่สูญเปล่า พราหมณ์ทูลถามว่า ท่านโคดมผู้เจริญ ย่อมตัดกำหนด แม้ในอฐานะหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ เรากล่าวกำหนดแม้ในอฐานะ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ อกุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นผิด บุคคลนั้น ย่อมให้ข้าวน้ำ ผ้ายาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีป แก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย ของช้าง เขาย่อมได้ข้าว น้ำ มาลา และเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดช้างนั้น ดูก่อนพราหมณ์ แม้ข้อที่บุคคล เป็นผู้ฆ่าสัตว์ อกุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นผิด ผู้นั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้าง ด้วยกรรมนั้น และข้อที่ผู้นั้น เป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ ผู้นั้นย่อมได้ข้าว น้ำ มาลา และเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดช้างนั้น ด้วยกรรมนั้น ดูก่อนพราหมณ์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ อกุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นผิด ผู้นั้นย่อมให้ข้าว น้ำ ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ เมื่อผู้นั้นตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของม้า ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข เขาย่อมได้ข้าว น้ำ มาลา และเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดสุนัขนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ข้อที่บุคคล เป็นผู้ฆ่าสัตว์ อกุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข ด้วยกรรมนั้น และข้อที่ผู้นั้น เป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ผู้นั้น ย่อมได้ข้าว น้ำ มาลา และเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดสุนัขนั้น ด้วยกรรมนั้น ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดเท็จ จากการพูดส่อเสียด จากการพูดคำหยาบ จากการพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตไม่ปองร้าย มีความเห็นชอบ กุศลกรรมบทสิบ ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย ของพวกมนุษย์ เขาย่อมได้เบญจกามคุณ อันเป็นของมนุษย์ ในมนุษย์โลกนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ข้อที่บุคคล เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ กุศลกรรมบทสิบ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดส่อเสียด เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตไม่ปองร้าย มีความเห็นชอบ ผู้นั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ ด้วยกรรมนั้น และข้อที่ผู้นั้น เป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก ประทีป แก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้น ย่อมได้เบญจกามคุณ อันเป็นของมนุษย์ในโลกนั้น ด้วยกรรมนั้น ดูก่อนพราหมณ์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ กุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นชอบ บุคคลนั้น ย่อมให้ข้าว น้ำ ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีป แก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย ของเทวดา เขาย่อมได้เบญจกามคุณ อันเป็นทิพย์ ในเทวโลกนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ข้อที่บุคคล เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ กุศลกรรมบทสิบ มีความเห็นชอบ ผู้นั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ด้วยกรรมนั้น และข้อที่ผู้นั้น เป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้น ย่อมได้เบญจกามคุณ อันเป็นทิพย์ ในเทวโลกนั้น ด้วยกรรมนั้น ดูก่อนพราหมณ์ แม้ทายก ก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล พราหมณ์ทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีแล้ว ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อที่แม้ทายก ผู้ให้ ก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลนี้ เป็นของควร เพื่อให้ทานโดยแท้ เป็นของควร เพื่อกระทำศรัทธาโดยแท้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ข้อนี้เป็นอย่างนี้ ดูก่อนพราหมณ์ แม้ทายก ก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลแล พราหมณ์ทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์ แจ่มแจ้งนัก ขอพระโคดมผู้เจริญ โปรดจงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การให้ทาน พิจารณาจากกุศลกรรมบทสิบ และอกุศลกรรมบทสิบ ผลของการให้ทาน จะไม่ส่งผลไปถึงสัตว์นรก ดิรัจฉาน จะส่งผลถึงเปรตวิสัยเท่านั้น ในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้า แยกทานจากการให้ และการปฏิบัติ กุศลกรรมบทสิบ เป็นคนละกลุ่มกัน ทานแม้ทำเพียงเล็กน้อย ก็ให้ผล การให้ทานกับผู้ล่วงลับ ที่เป็นญาติของเรา และได้ไปเกิดในภพต่างๆ ในเทวดา ไม่มีผล เป็นอฐานะ เทวดากามภพ มีอาหารทิพย์ เทวดาพรหม มีปิติเป็นอาหาร ในภพของมนุษย์ ไม่มีผล เป็นอาฐานะ ญาสาโลหิตได้ตายไปแล้ว ในสัตว์ดิรัจฉาน ไม่มีผล เป็นอาฐานะ ทานที่ให้ ไม่ใช่อาหารของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก ไม่มีผล เป็นอาฐานะ ทานที่ให้ ไม่ใช่อาหารของสัตว์นรก เปรตวิสัย มีผลและไม่มีผล เป็นทั้งฐานะ และอฐานะ คำว่าอฐานะ คือกรณีญาติเรา ไม่ได้มาเกิดเป็นเปรต ทานที่ให้ จึงไม่มีผล คำว่าฐานะ คือกรณีญาติเรา ได้มาเกิดเป็นเปรต ทานนั้น ถึงญาติที่มาเกิดในภพเปรต ทานจะไม่สูญเปล่า หากญาติไม่ได้ผลของทาน แต่จะถึงญาติเรา คนอื่นๆ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ก่อนหน้านี้